นกกระเดาดินหากินอยู่ตามท้องเรือ
ฮะ ไหนล่ะ
กาน้ำ
บ่
ตัวนึงก็สวย
โอ้นั่นน่ะ นี่อีกหนึ่งตัวนี่อีกหนึ่งตัว
อ๋อนั่นนกแซวเหรอหางเงา
นกอะไรนี่นกอะไร
อ๋อมันนกแซว
อืม
เห็นกาดำบ่ กาเซ็ตศพ ไปเบาต่อผัดวากาเก็ดศพ
อ่า
เฮ้ยนกอะไรนั่นนั่นนกอะไรนกกระแตแต่แต้แวด นั่นน่ะนกกระแตแต้แวด
นกกระแตได้ไหม
เออ
นกกระแตได้ไหม
หรือว่าบ้านเราเรียกนกแต่แต้
เรือหัวโคตรเร็ว เรือหัวโคตรเร็ว
นี่
เราใช้เวลากี่ชั่วโมง
ระวังนะเด็ก
ไม่รู้แล้ว ลงจากห้อง ไม่ได้ดูนาฬิกาเลย
ไปเร็วเร็ว ดูข้างก้อย ไปอย่างเร็ว เราขี่เร็วก็ขี่เร็ว
จะถึงฝั่งแล้วโอ้
ถ้าเราขี่เร็วมันจะเร็วมาก ก็เลยขี่ง่ายเลย
ดอนมันเป็นดอน
ไหนดอน
นี่แหละเขาเรียกเป็นดอนเนี่ย
ไม่สามารถเห็นเครื่องยนต์
ถ้ามีดินด้วยเรียกเป็นดอนดอนกลางน้ำ
แบบนี้
มีดินอยู่เหรอนั่น
ตรงที่มีเรือมีเครื่องยนต์กำลังจะ
อย่าไปส่องนะลูกมันจะ ยาตกน้ำแล้ว
เครื่องยนต์
มาที่อันมาเทียรุ่นจองรีสอร์ทนั่นเด้อน้อย
อืม
นั่นจองรีสอร์ทนั่นนั่น นี่ว่ามันรีสอร์ท
บอก เออเราทำไมไม่เดินไปดูตรงจุดนั้นนะ จะสวย
จองกันที่สามเลย
อ่าใช่
ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว
ลูกเรียกเขาลูก
บ่ ถึงแล้ว ทะเลหนองบัวแดง โอเคจ้ะ ไม่ พอแล้ว ไม่ใช่เด็ก
แผ่นดินตกเนี่ย
หาพุทโธนั่นเป็นหยังให้มันเห็นเลย
โอ้ยจะไปซ้ายพุทโธอีกเหรอ
หาพุทโธให้มันเห็น
ถ้าเป็นแรงมันขุนเจ
เอารถกับพญาลังไปจอดหน้าร้าน
ก็คุยกันเอาที่เสียรถไปนั่น
อุ้ยกระบอกกระบอกกระบอก
โอ้ยหมากโบกจ้าหมากโบก
ไปพอเป็นป้ายนับเก็บนะคะ
ปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลา
ก็มีจอมกุ้งก็มี
บ่เอาดิแบบ